สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ด ไข่ทอดนะครับผมไข่ทอดลุยสวนนะครับผมปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอากับมาตีนะครับ <coughs> นี่ผมก็จะทำการตีไข่นะครับผมนี่คือไข่ทอดลุยสวนนะครับผม เนี่ย อันนี้สวนนี่ครับผมคือพวกผักชีต้นหอมและก็พริกนะครับผมนี่คือไข่ทอดลุยสวนครับ นี่ครับใส่ลงกันไปเลยนะครับผมนี่ อันนี้เราจะมาทำไข่ทอดลุยสวนกันนะครับเนี่ยง่ายๆเป็นไงไข่ทอดลุยสวนก็แบบง่ายๆนะครับผมใครๆก็ทำได้นะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแน่นะครับผม <coughs> นี่ครับไข่ทอดลุยสวนนะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ รสดีนะครับผมนี่ไข่ทอดลุยสวนครับรสดีนิดนึงนะครับผมใส่รสดีนิดนึงเพื่อความแซ่บความนัวนะครับพี่น้อง นี่ <coughs> ก่อนหน้านั้นผมก็ปรุงไปแล้วนะครับนี่ นี่นะครับผมพ่อกะตีให้มันเข้ากันแล้วปุ๊บอ่ะ มาครับขั้นตอนต่อไปผมจะพามาเบิ่งในการทอดนะครับ ผมก็ทอดในด้วยน้ำมันนะครับผมน้ำมันนะครับผมง่ายๆครับ เข้ามาเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแบบ เฮ็ดง่ายๆครับแบบสไตล์บ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับผมนี่ครับ นี่ผมก็ เทน้ำมันลงไปในกระทะนะครับนี่ เทน้ำมันลงไปในกระทะพี่น้องครับ ครับ เอาเลย <coughs> ครับขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งการทอดนะครับผม สวัสดีครับก็มาเบิ่งวิธีการทอดนะครับผมไข่ทอดลุยสวนแบบง่ายๆนะครับผมเข้ากับมาเบิ่งเลยพี่น้อง นะครับเข้าเทไข่ทอดไปเลยครับนี่จะเป็นไข่ทอดลุยสวนนะครับแบบง่ายๆนะครับผมใครๆก็ทำได้นะครับผม นะครับผมไข่ทอดลุยสวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่คือไข่ทอดลุยสวนเด้อพี่น้องนะครับ มานะครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ สุดยอดนะครับนี่จะเป็นไข่ทอดลุยสวนแบบง่ายๆนะครับผมขอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับผม นี่ครับผมวู้เบิ่งพี่น้องครับนี่เป็นสวนนะครับสวน เขาก็ร่อนครับผมร่อนมาให้มันติดกระทะนะครับผม นี่คือไข่ทอดลุยสวนเด้อครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยครับ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับผม คลิปมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ปะปนกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ เป็นไข่ทอดลุยสวนนะครับ น่ากินมากเลยนะครับผมไข่ทอดลุยสวนครับนี่เห็นบ่ นะครับ เขาก็ เอาไข่ให้มันลงไปด้านล่างอีกก่อนครับผมไข่ที่มันอยู่ข้างบนนะครับผมที่มันยังไม่สุกครับ แล้วอีกจักน้อยเขาก็เสร็จได้กลับนะครับผม กลับหน้าลงนะครับผมนี่ครับ เอาง่ายๆ เนี่ยมันเฮ้ยกินบางอย่างหอมพี่น้องเลยพี่น้องครับกินหอมมากเลยครับผม กินหอมมากเลยนะครับผมไข่ทอดลุยสวน เฮาให้เฮ็ดให้ด้านล่างมันเหลืองๆนะเฮาก็กลับเด้อครับพี่น้องนะครับ ข้างล่างเหลืองๆแล้วก็กลับได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมไข่ทอดลุยสวนของเรา นะครับผมนี่ครับเฮากับเบิ่ง ขออนุญาตนะครับผมแบบว่า <laughs> ถ้าพี่ผมมีนะครับมีแต่สอนสอมนะครับผมอยู่ทางบ้านนะครับหนึ่งสองสามกลับมาเลยโอ้ยกลับมาได้พี่น้องกลับ กลับได้บ่แน่นะครับ น่านะครับผม โอ้โหเละ บ่เละครับบ่เละครับ นี่ครับพี่น้องยังได้อยู่เลยนะกลับน้ำลงไปนี่ครับ นี่ครับยังได้อยู่ครับนี่ มันบ่มีตะหลิวนะครับผมบ่มีทัพพีนะครับผม แบบง่ายๆนะครับ ใส่ซอยประหยัดเอาครับนี่ครับร่อนให้หน้ามันเหลืองๆนะครับผม มาอู้ยพี่น้องเลยสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอด ไข่ทอดลุยสวนของครับผม ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไข่ทอดลุยสวนนะครับอุ้ย ว้าว